ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแม่ชอบรีวิวนะจ๊ะ วันนี้นะคะแม่นิวมีของใหม่มาอัปเดตนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย มาสคาร่าใหม่จาก Maybelline จ้านะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่ามาสคาร่า Snapscara นะคะ ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยนะ ของเดือนนี้เลยนะคะ แม่นิวก็รีบจับมารีวิวเลยจ้ะนะคะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะคะ อ่ะ ก็ packaging นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะซองเหมือนฟอยล์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นภาษาญี่ปุ่น เด้อ แม่นิวก็คงอ่านไม่ออกหรอกนะคะ เขาบอกว่า อ่ะ ตัวนี้เป็น Maybelline New York Snapcara Mascara ศูนย์หนึ่ง สีดำนะคะ ตัวนี้จะมีสองสีนะคะ ก็คือมีสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าแม่นิวชอบปัดสีดำนะคะ ก็เลยเลือกตัวนี้มาเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ เขาบอกว่ามาสคาร่าของเขาเนี่ยเป็นสูตร gel ink นะคะ ปัดง่ายล้างออกก็ง่ายนะคะ ให้ขนตาหนาเรียงเส้นสวยดูเป็นธรรมชาติไม่เลอะเปื้อน เออ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวนี้ปริมาตรสุทธินะคะอยู่ที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด มิลลิลิตร ก็น่าจะขนาดมาตรฐานทั่วไปนะคะ ราคาแค่ ฟังดีนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคนแม่นิวก็เลยรีบจับมาเลย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะคะ เราก็มาแกะดูกันเลยนะคะ อ๋อ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบ เหมือนแท่งทั่วไปนะคะ ก็ความยาวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูหัวแปรงกันว่าเป็นยังไง อ๋อ หัวแปรงเขาจะมีความเป็น curve เนี่ย ทุกคนเห็นไหม มีความเป็น curve อยู่นะแบบ นะคะ เนาะ ตัวนี้นะคะ น่าจะสามารถซอกซอนได้ดีเลยแหละนะคะ อ่า แล้วก็ไม่ได้เป็นหัวแปรงพลาสติกนะคะ เป็นขน ค่อนข้างมีความถี่สูงเลย น่าจะ work นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองปัดดูเดี๋ยวก่อนอื่นแม่นิวขอไปล้างอันเอ๋มาสคาร่าตัวเดิมก่อนนะคะ โอเคนะคะ ด้านนี้แม่แม่นิวยังไม่ได้ล้างนะคะ ส่วนด้านนี้ล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าปัดแล้วจะเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นนะ เราก็ดัดขนตาก่อน จะด้วยวิธีใดก็ตามนะคะ ก็คือดัดไปเลย เนาะ ดัดไปเลย ซึ่งการดัดขนตาก็เป็นตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้เราแบบสามารถแบบปัดขนตาได้ดีขึ้น กล้องแม่นิวอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะ เพราะว่าแบบยังใช้มือถือถ่ายอยู่เลย นะคะอืม โอเคนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลองเลย มันไม่ค่อยชัด เฮ้ยก็ได้อยู่นะทุกคนมันก็ดีเลยอะ แต่แบบต้องขยี้นิดนึงนะคะ เป็นไงคะทุกคนเห็นไหม ด้านนี้กับด้านนี้คนละเรื่องกันเลยนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ร้อยเก้าเก้าก็เกินเรื่องอยู่นะคะ ขนแปรงเขาสามารถซอกซอนได้ดีเลยทีเดียว นะคะ อ่าเห็นไหม ก็ได้ประมาณนี้เลอะนิดนึง <laughs> เรียบร้อยนะคะก็จะได้แบบนี้ ก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะคะค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะคะอาจจะมีเลอะๆบ้างเพราะว่าแบบ ด้วยความที่แต่งหน้าด้วยกล้องอะเนาะ ด้วยกล้องโทรศัพท์อะนะคะมันก็จะไม่ค่อยอ่าทุกคนตอนนี้แม่นิวก็แอบไปปัดขนตาบนกับขนตาล่างมาแล้วนะคะในกล้องเนี่ยแม่นิวใช้กล้องหน้าในการถ่ายนะมันอาจจะไม่ชัดแต่เดี๋ยวแม่นิวจะลงรูปความแตกต่างที่ให้เห็นเลยนะคะมันจะชัดเจนแบบแตกต่างกันมากเลยสำหรับมาสคาร่าตัว Maybelline ตัว Snapscara ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นกันน้ำกันเหงื่อหรือเปล่านะคะเขาไม่ได้เคลมเรื่องของ waterproof มานะคะแต่ว่า ก็คิดว่าส่วนมากมาสคาร่าเดี๋ยวนี้ก็น่าจะทำแบบ ทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้สามารถกันน้ำได้อยู่แล้วนะคะตัวนี้นะคะทุกคนก็ยังไงอะทุกคนก็ไปลองดูนะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่วัตสันนะคะราคาไม่แพงเลยแล้วก็ คุณภาพอาจจะเทียบได้กับ High End หลายๆตัวเลยด้วยซ้ำนะคะก็ยังไงนะแม่นิวก็ฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวจะลงรีวิวท้ายคลิปให้ดูนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูรีวิวของแม่นิวถ้ามีสินค้าตัวไหนใหม่ๆนะคะที่แบบน่าซื้อน่าลองน่าหามาใช้แม่ชอบรีวิวอยู่แล้วจ้ะนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปด้วยนะคะ Subscribe ด้วยนะคะทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย